สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาปู่โคราช วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกหกก็คือมื้อแรกในสองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้วันจันทร์ มื้อวันศุกร์ลาวพัฒนาสามตัวบนมันก็ออกเก้า หนึ่งศูนย์เลขล่างก็ออก สามเก้า ของปู่โคราชบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ของปู่แต่เลขวิ่งนี่เข้าอยู่พี่น้องเลขวิ่งนี่เข้าล่าง วิ่งรูดเก้ากับเข้า แต่จับคู่บ่มีเนาะพี่น้องบ่มีสามเก้า แต่เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกบ่เข้า แต่วิ่งรูดเก้าน่ะเข้าอยู่ ส่วนบนนั่นก็ วิ่งรูดกับบ่เข้าเนาะพี่น้องแปดบ่เข้า ก็มีแต่ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เอาเข้ามาตามกัน งวดที่แล้วปูให้บน หกคู่ล่างหกคู่ งวดนี้ห่างตะหน่อยลงบาดนี้ ห่างตะแขนคัก จันทร์ จันทร์ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาหกหก ลาวพัฒนา บน บนวิ่งลูด สี่ บนวิ่งลูดสี่ ส่วนจับจับคู่ สองสี่ สามสี่ สองห้า สามห้า สี่คู่ สี่คู่บ่มีตัวเน้นได้เป็นโอ้ยเน้นก็เน้นติดสี่ลืมข้าวพี่น้อง เน้น ส่วนตัวเน้น บนวิ่งลูดสี่จับคู่สองสี่สามสี่สองห้าสามห้า ส่วนตัวเด่นก็คือสองสี่สามสี่ ล่างวิ่งลูด หนึ่ง ล่างวิ่งลูดหนึ่ง จับคู่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ส่วนตัวเน้นก็เน้นติดหนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า บนก็เน้นสองคู่ล่างก็เน้นสองคู่ เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับผม วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาสองห้าหกหกเมื่อแรงในสองทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนาปู่โคราช บนวิ่งลูดซี จับคู่กับ สองสี่สามสี่สองห้าสามห้า เน้นสองสี่กับสามสี่อันนี้คือบนแล้วพี่น้องเน้นบนอันนี้บน ส่วนล่างก็วิ่งลูดหนึ่ง จับคู่กับศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเน้นหนึ่งแปดหนึ่งเก้า เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมเอากราบขอบคุณปู่โคราช หลายๆครับผม พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักกระจัดขัดกระพานตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางขอให้มันมันแห้งๆปังๆกันมาแรงสองทุ่มครึ่ง เอาขอบคุญขอบคุณหลายๆครับผมที่เขามาเบิ่ง คลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม